ก็มี2เรื่องหลักๆก็คือเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับนโยบายการท่องเที่ยวนะครับและอีกหลายๆนโยบายนะครับ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็คือเรื่องของที่ อิสราเอลปัญหาที่เราเผชิญอยู่เนี่ยเรื่องแรงงานไทยเรื่องอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องของจริงๆแล้ว ต้องบอกตรงๆนะครับเป็นเรื่องที่ ไทยผมสะเทือนใจอย่างมากนะครับเพราะว่าทำไมรัฐบาลเรา ถึงต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่ให้มีการขยายตัวเร็วที่สุดนะครับเพื่อซ่อมและก็สร้างอนาคตให้กับประชาชน ท่านลองคิดดูดิครับแรงงานเนี่ย 20,000 30,000 คนที่อยู่ต่างแดนเนี่ย ต้องเสี่ยงชีวิตอ่ะ ต้องเสียชีวิตเพราะว่าพอมีคนเขาเอาเงินมาล่อ ก็จะอยู่ต่อเพื่อเงินหลักหมื่นหลักแสนซึ่ง ถ้าเกิดเขาถามกลับมาบอกว่า ท่านนายกไม่เข้าใจหรอกว่าการที่มีคนเอาเงินมาให้ 50,000 หรือแสนหนึ่งเพื่อที่ให้อยู่ต่อเสี่ยงชีวิตเนี่ย มันมีความสำคัญเขาขนาดไหน เรื่องนี้ผมตระหนักดี เพราะนั้นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนับหมื่นคนเนี่ยที่ต้องเสี่ยงชีวิตอยู่เพื่อที่จะเอาเงินกลับมาช่วยคนเป็นหลักแสนหรืออาจจะถึงหลักล้านได้ที่เป็นห่วงโซ่ทางที่เขาต้องมาพึ่ง การดูแลของพวกเขาเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจมากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนโยบายการเงินการคลังที่ดีเนี่ย ไม่ใช่แค่เป็นแค่รักษาวินัยการเงินอย่างเดียวแต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดต้องตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดี ไม่ใช่ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงเพื่อที่จะได้มาซึ่งเงิน ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะครับ ก็เป็นเรื่องที่เมื่อกี้เรามีการพูดคุยแล้วก็สั่งการทางรัฐมนตรีแรงงานไปให้ช่วยดูแลแล้วก็ส่วนอื่นๆด้วยว่าถ้าเขากลับมาแล้วต้องช่วยดูแลเขาตรงนี้ให้ดี นะครับเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่าน ตระหนักดีนะครับ
ตอนนี้พอจะมีมาตรการอะไรที่กระตุ้นแรงงานไทยที่จะกลับมาให้ตัดสินใจกลับมา
ก็ให้ไปดูก็ให้ทางรัฐมนตรีไปดูครับวันนี้มีการสั่งการไปแล้วครับนะครับก็เดี๋ยวคอยฟังเขากลับมาก่อนนะครับให้ดูแลเพราะทางรัฐมนตรีเกษตรเองท่านธรรมนัสเองก็มีการช่วยดู แรงงานที่กลับมาเพราะว่าแรงงานเกษตรที่กลับจากอิสราเอลนี่เป็นแรงงานที่มีคุณภาพนะครับก็ดูเรื่อง ผลตอบแทนอะไรให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของ รายงานเรื่องของตัวประกันเรื่องของผู้เจ็บแล้วก็ คนเสียชีวิตก็ยังเท่าเดิมอยู่ นะครับการที่เราเอาคนกลับเข้ามาได้ก็วันละมา600 ถึง 800 คนก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับมีแสดง ผู้แสดงเจตจำนงที่จะกลับมาก็ยังมีมากขึ้น วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่ช่วยเสนอข่าว ให้กับทางพี่น้องหรือญาติพี่น้องทั้งหลายบอกว่าให้กลับมาเหอะนะครับมันไม่คุ้มหรอกที่จะเสี่ยงชีวิตอยู่ นะครับ
อย่างเรื่องข่าวที่จะมีการปล่อยตัวประกันท่านนายกได้มีการรับรายงาน หรือว่าฝ่ายความมั่นคงได้มีการรายงานบ้างไหมคะกับการเจรจาที่จะขอ
ยังครับเดี๋ยวบ่ายๆนี้จะมีการโทรคุยกันนิดนึงนะครับก็หวังว่าคงเราจะอยู่นั้นบ้างเพราะว่าเรายังไม่ทราบชะตากรรมใน19ชีวิตนี้เป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องเรียนนี้ตรงๆนะครับแต่มีการคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นายกคะเห็นพรุ่งนี้จะไป